สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เปิดภาพอยู่ หน้าบ้านเหมือนเดิม ใส่บาตรเสร็จแล้วค่ะ กำลังจะไปแล้วหลวงพี่ อีกคนเอารถมารับแล้ว เนี่ยทำยังไงจะได้กินเนี่ย เก็บไม่ได้ไม่มีไม้เลย บรรยากาศยามเช้าๆข้างบ้านค่ะ หลังฝนไม่ได้ตกมา หลายวันอยู่นะ โอ้ยเอาดอกมันดีกว่า เอาดอกมันดีกว่า นี่ไง เห็นไหม ดอกมันก็ต้มอร่อยนะ ไงอีกอะ มันก็ต้มอร่อยนะ ไปแล้ว โอเค ไหนอีกอะ มีอีกไหม มีอีกไหม ไหนอะ โอ้ หาดอกดีกว่า ดอกก็อร่อยนะ หมดเลย พาหมดเลย พาหมดเลย เห็นไหม สวยอยู่ดิ เห็นไหม เดี๋ยววันนี้หาไม้ ไม้ เอาไปไงอ่ะ เอาไปไงหมดอ่ะ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน อะไรใส่กัน นี่ อะไร อะไรก่อน อะไรก่อนดี ไม่ไม่มีถุงเลยวะ นี่ไง กล้าไง กล้าไง ไข่ นี่ไง เดี๋ยวไปต้ม จิ้มป่นมีอยู่ ไหน เขือ ที่จะทำที่ไอ้นั่นใหม่อยู่ให้มันสูง ถอนแล้ว เห็นปะเวียนหัว เห็นไหม เขาจำ มีอีกไหม ลูกเล็ก เอาทางโน้นก็ได้นะ วนอยู่ในป่านี่แหละ พาเวียนหัวอยู่ตรงนี้เลยเนาะทุกคน วนซ้ายวนขวาอยู่ ไหนมีไหม ตะไคร้ก็จะลอยลอยอีกแล้ว ต้อง ต้องเอาไม้มาไอ้นี่ไหม เดี๋ยว อันนี้ก่อนสายสายก่อน สายๆก่อนจะเอาไม้มา นั่นใหม่ มัดใหม่ เดี๋ยวพาดู พาดู พากันเก็บหรือยังเนี่ย เจ้านี้ยังไม่เก็บ เจ้านี้ยังไม่เก็บเลย อันนี้ยังไม่เก็บเลย พาเดินชม เอาไก่มาเลี้ยง อ้าว หลบหลบนั่นอีกเนาะ เขาไต่ให้โดนนี่ไม่โดนเนาะหลบอีกหลบกระป๋องอีกเนาะ เออ จะมาหลบทำไมกระป๋องเขาเนี่ย ไม่ได้ไม่ไหวเลย มีการหลบกระป๋องอีก เนี่ยก็ออกดีอยู่นะ โอ้ กรีดตอนเช้าหยุดเต็งเต็งอยู่นี่ ไอ้ตรงโน้นต้นโน้นน่ะมีการหลบอีกหลบกระปุกอีกเออ นิสัยไม่ดี เขาอุตส่าห์ทำหลบอีก อืม นะ เขาอุตส่าห์กรีดได้แล้วอุตส่าห์หลบอีกโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ นิสัยเสียจังเลยอย่างเนี่ย แต่เจ้านี้เก็บแล้วเมื่อเช้านี้ เนี่ย เก็บไปเมื่อเช้านี่ เก็บแต่ตีสี่ตีห้า ตีสามตีสี่แล้วมั้งไม่ได้ตี นั่น งัดไปแล้ว เห็นไหม นี่แหละ ชีวิตบ้านๆยามเช้าเช้า ยังฝนไม่ตกนะคะ นะ ชีวิตบ้านๆยายเพ็ญนะคะ ยุงก็เยอะนะคะ บรรยากาศทะลุมาเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ